สวีดัสสวัสดีคร
อันันี้เป็นร้านซูชิค่ะ
บ โอ
อันนี้ตรงนี้เป็นอะไรอะคะ
้
ซูชิคาราเกะ
ซูชิคาราเกะ
โอซูชิคาราเกะผมไม่เคยได้ยินเมนูซูชิคาราเกะมาก่อนเลยครับ
ซูชิไก่ทอด
โอ้โหเป็นสูตรลับเฉพาะที่นี่เลยเหรอครับอ๋อมีจานให้ด้วยอ๋อ
ตายแล้วคุณพระ
ร้านนี้ไม่ล้างจานให้ลูกค้าได้ยังไงคะดิฉันขอ complain ค่ะคืนเงินค่ะและต้องคืนเงินดิฉันมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะโอเคเวลานี้ค่ะ
ค่ะ
เอ้าเฮ้ยล้างจริงโอ้
ล้างจริง
my god แม่เจ้าจอชโอ้ทางนั้นจะทำอะไรกันครับเนี่ยฝึก
ฝึกเป็นเจ้าพ่อเจงก้าอยู่
เป็นเจ้าพ่อเจงก้านี่คุณวันนี้เนี่ยเราต้องไปทำภารกิจเยอะมากนะ
อืม
ต้องไปจ่ายค่าเรียนลูกแล้วต้องไปซื้อชุดของลูกเรื่องเรียนลูก
ชุดนักเรียนลูกของปีหน้า
แล้วผมต้องแวะไปทำเอียก่อนเพราะว่าเราจะไม่อยู่ยาวเดี๋ยวเราจะฝาก mission ไว้กับลูกๆให้ลูกๆเนี่ยไปกับทีมงานเลยเราต้องแยกร่างกันวันนี้เราต้องแยกร่างกัน
อืม แยกร่างกันแยกร่างกัน
คุณแม่ค้าอุ้ยขอถามคุณแม่ค้าหน่อยถ้าคุณแม่ค้าขายดีเนี่ยอยากจะให้คุณแม่ค้าเก็บตังค์ไปซื้อเสื้อใหม่หน่อยนะคะเพราะตัวนี้มันหดนะคะ
เขาเรียกว่าเสื้อเอวลอยค่ะ
คุณสองคนครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยกับมามีจะต้องแยกร่างกับคุณนะครับเพราะว่าวันนี้ผมกับมามีจะมีธุระที่ต้องไปทำเยอะมากเลยคราวนี้เนี่ยนะครับคุณสองคนจะต้องไปทำ mission เราเนี่ยจะเดินทางไปต่างประเทศกันใช่ไหมครับ
เรากำลังจะไปที่ไหน รู้หรือเปล่าว่าจะพาไปที่ไหนคะ
สเปน
สเปนกับฝรั่งเศส
เราจะเดินทางไปต่างประเทศเกือบ1 เดือนเราไปนานมากแต่ดีกับมามีอยากให้มิก้ามิยาคิดซิว่าถ้าเราไปนานขนาดนั้นเนี่ยเรามีของอะไรจำเป็นที่เราจะต้องเอาไปที่ต่างประเทศไหมยังไม่ต้องบอก daddy นะห้ามบอกนะเดี๋ยวมีเวลาให้นึกแล้วเดี๋ยว daddy เนี่ยจะให้พี่เกี้ยวกับพี่อาร์มมารับมีก้ามีย่าไปซื้อของคุณสองคนไปกันเองเลยไม่ไปพี่ขวัญพี่แดงไม่ไป daddy เนี่ยจะเอา money เนี่ยให้พี่เกี้ยวกับพี่อาร์มคุณสองคนได้งบ 1,000 บาทนะครับเยอะมากเลยนะนึกให้ดี
ไม่ใช่ไปถึงที่สเปนพี่ขวัญมีอันนี้ไหมไม่มีไม่ได้เอามา
ของที่เรามีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องซื้อนะลูกกางเกงในเรามีไหม นึกกันดีๆใช้อย่างประหยัดนะครับใช้ให้คุ้มค่านะครับแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เรากลับมาเจอกันเดี๋ยว daddy กับมามิจะกลับมาตรวจงานนะครับว่า
กลับมาตรวจนะว่าซื้ออะไรมาบ้าง
คุณสองคนซื้ออะไรมาแล้วจำเป็นจริงๆไหมโอเคแล้วกลับมาเจอกันนะลูกนะ
เจอกันค่ะ
สู้ๆนะครับ you can do it
บ๊ายบาย
Mission ของเราวันนี้คือ
ต้องไปซื้อของเวลาไปเป็นที่เราต้องใช้
โอเคแล้วไปกันนานไหมครับ
นาน
How long How long
I think 10 million.
10 million day ถ้าเกิด 10 million days นั้นก็พี่เกี้ยวน่าจะเป็นรากมะม่วงไปแล้วแหละถ้า 10 million day นะทุกคนขึ้นรถกันดีกว่าไปเล่นต่อบนรถ
Yeah, we like this song.
ไม่น่ารอดวันนี้ไป ทุกคนล็อกกันนะครับ Are you ready?
Let's go.
ไป
Let's go.
นี่เราปิดเทอมหรือยัง
ปิดเทอมแล้ว
จะไปห้องอันอื่นแล้ว
ถ้าไป KG แล้ว
KG เท่ากับปอะไรอ่ะป 1
ป .1
พี่อาร์ม
ครับ
เกี่ยว
ครับ
ป0
พี่เกี้ยวพี่อาร์มป0เหรอ
อ่ะฮะ
สมองนิ่มเลยนะถ้าป0ถึงแล้วเซ็นทรัลเวสต์วิว
เดี๋ยวนี้กุ้งเขียนกระดาษกุ้งซื้ออะไรกุ้งซื้ออะไรกุ้งซื้ออะไรแต่เดี๋ยวนี้ลืมเขียนมา
คิดกันหน้างานเลยสดๆเลยโอเคไหม
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าหนูต้องซื้ออะไรวาสลีน
อ่าฮะ
วิกแล้วก็ทาโร่
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรบ้าง
ทำไมมันสกปรกเนี่ย Yes ไม่รู้ก็ซื้ออะไรอ่ะ
เราต้องไปเอาเงิน 1,000 บาทก่อน
จากตรงไหนอ่ะ
ตู้ ATM
หนูรู้ว่าไหนตู้ ATM พี่คะไหนตู้ ATM คะ
ATM อยู่ชั้น 1ค่ะ
เขามันอยู่ชั้นหนึ่งเลี้ยวอยู่ทางไหนคะ
ขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ
ขึ้นบันไดตรงไปแล้วก็ขึ้นทาง
เอาพาไป
บันไดเลื่อน
ขอบคุณมากครับ
ตรงไปแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนตรงไปแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อน
กว่าจะได้กดเงินก็นู่นแหละพรุ่งนี้ไป
ไม่กล้ารู้ตรงไปแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไหน
ไม่เราต้องขึ้นบันไดเรื่องนี้
ขึ้นไปไม่ตอนไม่มีแล้วก็ลงมาใหม่ ตอนไม่มีแล้วก็ลงมา
ถ้ามันไม่เจอก็ลงมาใหม่ใช่ไหม
ใช่
ตอนเจอแล้วก็ไม่ลง
เราก็ ขึ้นบันไดเลื่อนใหม่ถ้าไม่มีก็ลงมาใหม่แหละ
คอนเทนต์ต้องเด็กนำเฮ้ย รอก่อน
ถ้าขึ้นบันไดเลื่อนเราไม่มีพ่อแม่มาด้วยต้องจับเราบันไดด้วยนะคะ
ขอกดเงินกันนะครับ Daddy ให้เงินมาเท่าไหร่ครับ
100
No
Infinity
No เอามาดี
1 ล้าน
เฮ้ยมันมี1 ล้านแล้วขอหน่อยเถอะ10เท่ากับเท่าไหร่
20
22
1กับ0เท่าไหร่
10
ถูกต้องแล้วถ้าเกิด100ล่ะเท่าไหร่
100
100แล้วถ้าเกิดมี0 3ตัวล่ะ
1,000.
1000.
1,000 โอเค Daddy give you 1,000 so
I need money. I put it in here.
yeah, we're gonna split half.
I want the
You want it right now?
Yeah.
So you ask him.
Sorry, sorry, Mia. I need to hold for the minute.
Tell her.
No, but I want to.
For 1 hour.
โอเค พี่เกี้ยวมีไอเดีย เดี๋ยวพี่เกี้ยวจะไปกด 500 บาทมา แล้วเดี๋ยวเราแบ่งกันคนละ 500 โอเคไหม
อ่าฮะ
โอเค
ทิ้งกันนี้ไปเลยนะ
ไม่ได้ ห้ามทิ้ง ตอนนี้ทุกคนมีคนละ 500 นะครับ เราจะไปซื้ออะไรก่อนดี
ไปซื้อทาโร่ก่อน
คุณอยากซื้ออะไรบ้างที่เนี่ย
อยากเอาเอลิโคล่าก็ซื้อของอะไรดีกว่ามีเขา
ต้องไปที่ไหนครับ
เลยช็อป
แ
แล้วก็มีวิกกับวัสลีน
ล้วคุณจะไปซื้อที่ไหนวิกกับวัสลีน
ที่ร้านขายยา
เพราะฉะนั้นเราไปร้านขายยาก่อนไหม แล้วเสร็จแล้วจะได้ไปซื้อโคล่ากับทาโร่ใช่ไหม
No, no, no.
ไม่เป่ายิงฉุบค่ะ
โอเคโอเค
ใครชนะ
ไปยิงฉุบ
ต้องไปที่นั่นก่อน ยิงฉุบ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 
ยิงฉุบ โอเค
แต่ว่าท็อป มันอยู่ที่ไหนอะหนูไม่รู้
Yeah you first เราไปถามเขากัน
พี่คะ
ไม่มีนะ
พี่คะไหนท็อปคะ พี่เที่ยวท็อปอยู่ชั้นล่าง ก็ลงบันไดเรื่องไหนลงอีกชั้นหนึ่งไหมล่ะไอ้อันนี้เป็นลำ
ไม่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 
มาทางนี้
ไม่รู้ท็อปมันอยู่ไหน ท็อปมันอยู่ไหนพี่เกี้ยว
พี่เกียจะสอนให้เรามีวิธีการดูนั่นก็คือดูป้ายที่อยู่ข้างบนที่เขาห้อยไว้อะแล้วก็ท็อปสะกดยังไง
T
TOP
O
โอเคดังนั้นเราดูบน ป้าย
T O P
P
T O P S อันนั้นไง
อันนี้เหรอ
ดำสีดำ
ใช่ไหม TOPS ใช่ไหม
ท็อป
โอเค This way this way
Is it that way?
นี่ไงท็อปทาโร่กับ
โคลาทาโร่
นี่พี่เกี้ยวเจอ ร้านขายยาแล้ว
นี่ไง
เราเข้าร้านขายยาก่อนไหม
ใช่สิ
ต้องซื้อขวดสองด้วยเพราะขวดสองหมดที่บ้านเลย
โอเค
พี่คะ ไหนวัสลีนแล้วก็วิกขายมันอยู่แถวไหนอะคะ
I'm here, this one.
อ๋อ Yeah.
ขอบคุณค่ะ This one here. Oh.
This one?
Oh. เนี่ยเราเอาวันนี้กันมาอีก3 อัน
No, I don't want it. Okay, done already.
Let's go. มาจ่ายเงิน
Mika, can you give me one?
ขอบคุณครับด้วยมิก้าขอบคุณครับยัง
เหรียญ
I want the red one.
No, Mia, wait for a minute.
ไม่ โยเก็บไว้ในนี้ดิในกระเป๋าอะใบเสร็จต้องเอาไปให้ daddy ด้วย แล้วเนี่ยต้องเอาไปให้ daddy ดู เก็บไว้ในนี้
เอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวหนูต้องเก็บเหรียญก่อน
มิก้า
Mia got for money and you got two.
เรามี 1,000 บาทใช้ไป300เหลือเท่าไหร่
700.
เราเหลือ700 บาท โอเคไหมครับ700 บาท left for you two โอเค ไป let's move to the next
ถ้า700 บาทซื้ออะไรได้อ่ะ
ขาดอะไรบ้างที่อยู่ต้องซื้อไปสเปน
โคล่า
โคล่าแล้วอยู่ขาดอะไรนะ
ทาโร่
ทาโร่โอเคไป
แล้วก็ไปไอซ์สเก็ตใช่ไหม
ใช่ เอาอะไรนะครับ
Mika said he needs tissues.
ทิชชู่เอาไปใช้ที่ไหนเอาไปใช้ที่สเปนเหรอ
Baby, yeah.
โอเคโอเค
Maybe yeah too. Yeah, me.
No, me only one.
คำนวณกันดีๆนะเรามีเหลือ700 บาทนะ
One, two, three, four.
Mika, please get out there.
ใช่ อันนี้ how much?
72.
72 บาทมีของมิก้าเท่าไหร่ครับ
174.
ของมิย่า
ของใครแพงกว่า
ของมิก้า
สี่ด้วย
คำถามคือพวกเราต้องการทิชชู่ใช่ไหมสำหรับไปที่สเปนแล้วทิชชู่ที่สเปนมีไหม
ไม่มี
เขาไม่มีทิชชู่เป็นประเทศที่ขาดแคลนทิชชู่ ชัวร์
Yeah.
โอเค ไป let's go
Put it in.
yeah put it in เอาทิชชู่ไปสเปนด้วยนะครับทุกคน
Cola, Coca-Cola. I need Coca-Cola.
ตรงนี้อยู่ตรงนี้หนูชอบซองสีฟ้ากับซอง
เจอไหม
โอเค
อ้าวไม่เห็นเจอแล้วที่นู่น
ใช่หรือเปล่านี่โคลาที่เราต้องการหรือเปล่า
โคลาอันไหนอันใหญ่ๆอันนี้แต่ไม่กล้าเช็คก่อนนะอันไหนมันใหญ่เท่ากัน อันนี้ไม่ใหญ่ เท่า กัน นี่ก็อร่อยด้วยนะก็ชอบ
แล้วถ้าเกิดเราไปอยู่สเปนตั้งเดือนหนึ่งเราไปอันเดียวนะ
ไม่ต้องซื้อหนึ่งอันพอกับวันใน
อ๋อโอเค
แล้วก็ที่สเปนมีน้ำเปล่าไหม
หรือไปต่างประเทศไม่มีน้ำเปล่าเหรอที่สเปน
ไม่มี มี
มีหรือไม่มี
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
มี
มี
ไม่โทรหามามีสิโทรหามามีโทรหามามีสิ พี่เกียวแค่บอกสิ
ให้พี่เกี้ยวบอกเนี่ยพี่เกี้ยวคิด money นะพี่เกี้ยวชาร์จ20 บาทต่อ1ตัวช่วยโอเคป่ะ โอเคมีก้าเราถามพี่เกี้ยวว่าอะไร
ไม่มีน้ำเปล่าที่สเปนไหม
ที่สเปนอ่ะมีน้ำเปล่าเราไม่ต้องซื้อไป โอเคเพราะฉะนั้นพี่เกี้ยวหัก20 บาท กิงโอเค เราไม่ต้องซื้อน้ำเปล่าอ่ะมีใครจะถามอะไรอีกไหม
มีอ่ะ
อ่ะเราจะถามว่า
ไม่มีล้อเล่น
เอาหักตังค์นะรอเล่นอ่ะใครใครเขาให้รอเล่นกันรอเล่นได้เหรอ
ล้อเล่นได้
เราจะซื้ออะไรต่อเราจะซื้ออะไรต่อ โอเค
No.
โอ้ หยิบมาให้มิย่าเหรอครับ so kind มิก้าแต่ว่าคือเสียตังค์นะไม่ได้ฟรีนะเสียตังค์หยิบมาให้แต่ว่าให้จ่ายตังค์
ก็คืออะไรให้พี่เกี้ยว
ซื้อให้พี่เกี้ยวด้วยเหรอซื้อ โอ้โห
พี่ก้ามีตังค์เยอะพอไม่กล้าจะซื้อให้พี่เกี้ยว
โอเคขอบคุณครับ
ใส่ไว้ที่ตรงนี้ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องจ่ายตังค์ก่อนสิ
ไม่พี่เกี้ยวไม่ก็แค่ใส่
ไม่งั้นเขาหาว่าเราขโมยใช่ไหม
พวกให้ตำรวจมันจับพี่เกี้ยวเลย
เออ
กำลังจะไปคิดตังค์แต่ว่าไปเอาโคซองก่อนแล้วก็ไปคิดตังค์
ครัวซองครัวซองไหนละครัวซองอยู่ไหน
พี่หุ่นยนต์คะไหนครัวซองคะ
Where's croissant?
Where's ครัวซอง
สินค้าโปรโมชั่นประจำสัปดาห์มาแล้วค่ะ
Thank you.
โอเค thank you.
พี่ขอหนึ่งครัวซอง
ครัวซองเหรอ จะมีขนมปังไม่รู้นะ
ตรงไปตรงไปตรงไปขวา
เลี้ยวป่ะเลี้ยวไหมเจ๊กไม่เลี้ยว
ไม่ใช่เจ๊กไม่เลี้ยว นี่ไง นี่มันหมดแล้วที่เชื่อมมันหมดแล้วพี่คะขวดซองมีไหมคะที่เขา เป็นอันเปล่าๆเหมือน มันมีไหม
หมดแล้ว
จ้า
ลองถาม
ใช่เอาพิซซ่านี่ที่จะเอาไปสเปน แล้วสเปนเขามีพิซซ่าขายไหม ไม่มี มีเฉพาะที่ท็อปอย่างเดียว โอเคชัวร์อันนี้จะเอาไปสเปน โอเค ชัวร์นะอันนี้นะ ชัวร์ อุ่นไหม อุ่น โอเคหิวแหละทั้งนั้นอะ <laughs> เอาในชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เอาไว้
Baby, I want cheese pepperoni.
He wants
Maybe this.
Pepperoni.
อ๋อเพปเปอโรนี่เหรอ โอเคเอาเพปเปอโรนี่ด้วยครับ
โอเครับพี่เขาขอบคุณค่าด้วย
พี่คิดว่า
มียาได้มีดีเอาตังค์อยู่ไหนตังค์อยู่ปะเนี่ย
กี่บาทครับ
170 บาทอ้าวนับตังค์ให้พี่เขาอ่ะยื่นให้พี่เขา
พี่มีก็ไม่ได้จ่ายพอดีเลยมีก้า เก็บไว้ ให้มีผมด้วยนิดนึงเลยค่ะ
ให้ผมนิดนึง
ขอ20 บาทได้ไหมมิย่า ไม่ขอเอาสีแดงแค่หนึ่งอัน อย่าเอาสีแดงแค่หนึ่งอันกับมิย่าได้เยอะโนมิโอ
ไม่ใช่ก็เราอะมีอยู่แล้วเราก็ไม่จ่ายเลยเมื่อกี้เราให้แต่น้องจ่ายนะ
มิย่ากับมิก้าให้สบายของมิก้าไปแล้วก็มิก้าให้สีแดงใช่ไหม
สองคนให้แค่ 1,000 บาทนะฟังหรือเปล่าเนี่ยจะซื้ออะไรอีกไหมซื้ออะไรอีกไหมครับ โอเคงั้น check out and back home
No, go to ice skate.
ใช่เราต้องไปไอซ์สเกตกันด้วย
กุ้งโทรหาดีๆใช่ไหม
ใช่
มีก้าเขาให้หนูจ่ายคนเดียวเลยอ่ะมีก้าไม่เห็นให้มีก้าจ่ายมั่งได้ไหมเพราะมีก้าจ่ายไปเลยได้
อุ้ย
ตังค์ถูกไหม
193 บาท
193 บาททั้งหมด193 บาทเองเหรอโอเคแบงค์สีแดง1ใบแล้วก็ แบงค์สีเขียว5ใบ
แล้วหนูก็ไม่มีใบสีเขียวด้วย
ไม่งั้นก็ใช้สีแดง2ใบ
อ๋อใบสีแดง2อันได้เล
หนึ่งใบอ่ะแล้วก็ตอนหลังเราเก็บเราต้องเก็บให้มัน organize หน่อยนะ
ขอบคุณครับด้วย
ไม่ไหนได้ตังค์
พนมมือยังพนมมือไหว้ยัง
ทำไมไม่ได้ตังค์
นี่ไงตังค์
ไหนอ่ะ
พนมมือไหว้ขอบคุณพี่เขาด้วย
ทำไมไม่ใช่แบงค์อ่ะ
ไปเรากลับบ้านกัน Let's go
ไม่ต้องกลับบ้านไปไอสเก็ตก่อน
โอเคได้ ขอพี่อาร์มไปเอารถที่บ้านก่อนแล้วเดี๋ยวไปเซ็นทรัลเวิลด์โอเค
แล้วพิซซ่ากินเลยไหมคะ กินเลยไหมพิซซ่ากินเลยไหมครับ
อย่าเอาไปสเปน เอาไปสเปนก่อน
เอาไปสเปน
เอาไปสเปนแล้วก็กินเลย ขอกินในรถก่อนเลยได้ไหมอ่ะ
แต่ดีให้กินบนรถหรือเปล่า
ไม่ รถนี้กินได้หรือว่าถ้ารถแต่กินไม่ได้
หิวแล้วสิหิวไหมคะ หิวค่ะ ไปพี่อาร์ม ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วครับ
โอ้ย
คุณด้วยอ่ะ โอ้โห
โอ้เสียงคำราม โอ้แต่ลูกเขาพับเลย
โอเคกลับมาบ้านแล้วครับทุกคนเรามาเช็คกันก่อน
เป็นเด็กดีหรือเปล่า
เป็นเด็กเยี่ยมเลยไหมคะ
เชื่อฟังผู้ใหญ่หรือเปล่าคะ
ว้าว
และเหลตามองไปที่พี่เกี้ยวทำไมคะ มีอะไรหรือเปล่า
ไหนเราดูซิคุณซื้ออะไรมาบ้างนักเรียนเป็น
กระดาษทิชชู่โยโย่ทาโร่แล้วก็วิกกับวาซาบิ
และนี่คือต้องซื้อไปที่สเปนเลยเหรอคะ แล้วจะพอไหมเนี่ย แค่นี้จะพอไหมคะ โอเจีย20 วันนะคะ
โอ้แล้วนี่
20 วันนะคะ
ใช้ตังค์ไม่หมดเยี่ยมมากนี่คือตังทอนใช่ไหมครับ
แบงค์สีแดงกับเหรียญของหนูด้วย
แล้วอันนั้นอะไรครับ พิซซ่าจะเอาไปสเปนเหรอ
นี่เรื่องจริงปะเนี่ยซื้อพิซซ่ามา
หนูก็เอาไปสเปนเหมือนกัน
แต่ให้เปิดดู <laughs> เพราะพี่เกียร์ถามย้ำแล้วว่านี่เราไปสเปนอะที่นั่นเขามีพิซซ่าหรือเปล่า
นี่เรื่องจริงปะเนี่ย
แล้วจะซีอ่านแล้วเหรอแม่
และ นี่ใครเลือกมาเนี่ย
อันเนี้ย
อันนี้คนมีก้านแล้วคนมียากินไปแล้ว
ไม่เป็นไรอันนี้
แป๊บนึงอยากรู้ว่าใครเป็นคนเลือกนี่มาก่อน
คุณโอเคนะ
หนู
รู้อะคะทำไมถึง
ไม่ ก็พี่แดงบอกมาพี่แดงบอกมาให้ซื้อ
เหรอคะแล้วอัน
ใช่
เอื้อเฟื้อมาก
นี้ใครเป็นคนเลือกมาคะ
นี่
อีกเหรอคะ
วัสลินเราเอาไปทำอะไร
เอามาทาเท้าแล้วก็ทาปาก
ทาเท้าก่อนหรือทาปากก่อนคะ
ทาเท้าก่อนค่ะ
พอมือทาเท้าเสร็จแล้วเอามืออันนั้นมาทาไหนต่อคะ
ปากค่ะ
แล้วทิชชู่นี่คืออะไรคะเนี่ยเพราะอะไรถึงต้องซื้อทิชชู่นี้คะ
เขาก็
เพราะว่ามันไม่มีทิชชู่
ที่สเปนไม่มีทิชชู่เหรอ
โอเคแต่ที่จะบอกให้ว่าทุกอย่างเนี่ยทำดีหมดเลย เพราะว่าเป็นของที่มิก้า มีญ่าชอบ แต่พิซซ่าเนี่ยไม่น่าจะอยู่ถึงที่สเปน
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกินพิซซ่าให้หมดไปเลยนะคะ
ที่สเปนก็มี แต่ถ้าคุณไม่กินนะครับ
โอเคไหมคะ
คุณให้ผมได้เดี๋ยวผมช่วยกิน
จะเอาให้ดาดี
โอ้ เพราะว่าเดี๋ยวดีหิวนะ
อย่าลืมกด subscribe กับกด subscribe กับกดแชร์ด้วยนะคะ
เออกด subscribe นะคะกดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ก้าครับแต่ที่ขอกินพิซซ่ามิก้าเลยได้ไหมลูก
Mommy bye.
ขอบคุณมากครับลูก เดี๋ยวที่หิวมาก
มามีขอชิมคำหนึ่งได้ไหมครับอุ้ยอยากเอาไปอุ่นๆจังเลยอ่ะ
Mommy bye.
ในใจอะจริงๆแล้วอะ I'm for real มีแห้งพิเศษเกียวเอาว่าเช็คก็เช็ค Check it out check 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 หน่อยเช็คพุ่งไปมึงก็ไม่ get it check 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 หน่อยเช็คเอาหมวยตัวเล็กต้อง